สวัสดีครับ คุณเคยหยุดคิดไหมว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ครูยังคงมีบทบาทเหมือนเดิมหรือไม่ การสอนแบบเดิมๆ ยังเพียงพอที่จะสร้างพลเมืองที่พร้อมสำหรับอนาคตได้จริงหรือเปล่า และอะไรคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ครูอย่างเราก้าวทันการเปลี่ยนแปลง พัฒนาตนเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด และยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ดีที่สุด ถ้าคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึก บทบาทและความสำคัญของครูมืออาชีพ เพื่อเป็นแนวทางและแรงบันดาลใจในการพัฒนาวิชาชีพของเราทุกคนครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ การศึกษาเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ มากมาย ครูจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้จากตำราอีกต่อไป แต่กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมการเรียนรู้ของเด็กไทย ให้รู้จักการสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้ความรู้ได้อย่างแท้จริง เจ็ด คุณลักษณะสำคัญของครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีอะไรบ้าง หนึ่ง สร้างและบูรณาการความรู้ได้ ครูต้องสามารถนำความรู้ต่างๆ มาผสมผสาน สร้างสรรค์ และพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่ทันสมัยและหลากหลาย ไม่ใช่แค่ท่องจำตำรา แต่ต้องนำสิ่งรอบตัวมาเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ได้ สอง มีความคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ นอกจากการคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ของตนเองแล้ว ครูต้องมีทักษะในการสอนให้เด็กมีทักษะการคิดเหล่านี้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่สิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ได้ด้วยตนเอง สาม มีวิสัยทัศน์และตกผลึกทางความคิด ครูต้องมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เข้าใจถึงแนวคิดการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นสำคัญ และสามารถออกแบบกระบวนการที่ทำให้เด็กได้คิด ตกผลึกทางความคิด และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ รู้และเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ ในยุคดิจิทัล ครูต้องใช้เทคโนโลยีและสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลได้อย่างชำนาญ เพื่อส่งเสริมการศึกษาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ เอ ไอ โปรแกรมการเรียนรู้ออนไลน์ หรือแม้แต่การสอนเรื่อง Digital Citizenship และชี้แนะข้อดีข้อเสียของเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม ห้า มีทักษะการสอนเด็กให้เติบโตเต็มศักยภาพ ครูต้องมีความเข้าใจพัฒนาการตามวัยของเด็กแต่ละคน และจัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้เด็กเติบโตเต็มศักยภาพในทุกด้าน ทั้งด้านวิชาการ อารมณ์ สังคม และจริยธรรม จากผู้รับความรู้เพียงอย่างเดียว สู่การเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งใหม่สิ่งใหม่ หก เข้มแข็งในจรรยาบรรณคุณธรรม จริยธรรม เป็นรากฐานสำคัญ ครูต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนต่อสังคม ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เจ็ด มีบทบาทนำด้านการสอนและวิชาชีพ ครูไม่ควรหยุดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่ต้องมีส่วนร่วมในการส่งเสริม พัฒนา และประเมินผลการเรียนรู้และวิชาชีพร่วมกับผู้บริหาร เพื่อนครู และชุมชน เพื่อพัฒนาการศึกษาทั้งระบบ การพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในยุคที่ข้อมูลและความรู้มีอยู่รอบตัว ครูจึงจำเป็นต้องเป็นผู้นำทางการเรียนรู้ที่สามารถปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งใหม่ได้ตลอดเวลา เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า การเรียนรู้ตลอดชีวิตกันครับ มันคือกระบวนการแสวงหาความรู้ทักษะและเจตคติใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุ ทั้งในระบบการศึกษา นอกระบบ และตามอัธยาศัย โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนตัวหรือวิชาชีพ สำหรับครูแล้ว การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เพียงช่วยพัฒนาวิชาชีพ แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่า ครูต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะโลกไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลง แล้วการเรียนรู้ตลอดชีวิตนี้สำคัญต่อครูในด้านใดบ้าง หนึ่ง การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง Adaptability ครูที่เรียนรู้ตลอดเวลาจะสามารถเรียนรู้และใช้เครื่องมือแนวคิด หรือวิธีการสอนใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัลได้อย่างรวดเร็ว สอง การพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูที่มีความรู้และทักษะที่ทันสมัย จะสามารถออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาทักษะที่จำเป็น และดึงศักยภาพผู้เรียนออกมาได้อย่างเต็มที่ สาม การรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ การเรียนรู้ตลอดชีวิตช่วยให้ครูมีความรู้ความสามารถที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับมาตรฐานทางวิชาชีพ ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีคุณภาพ และจริยธรรม สี่ การเป็นผู้นำทางการเรียนรู้ ครูต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำทางการเรียนรู้ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเป็นผู้ริเริ่ม และขับเคลื่อนการเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพของตนเองด้วย แล้วครูอย่างเราจะเริ่มต้นพัฒนาตนเองได้อย่างไรบ้าง การเรียนรู้ออนไลน์ ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น ThaiMOOC Microsoft Educator Coursera หรือ edX ที่มีคอร์สเรียนฟรีและเสียเงินมากมาย การทำวิจัยในชั้นเรียน นำปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชั้นเรียนมาวิเคราะห์หาวิธีแก้ไข และประเมินผล เพื่อพัฒนาการสอนของตนเองอย่างเป็นระบบ การเข้าร่วม พี แอล ซี รวมกลุ่มกับเพื่อนครูในสาขาเดียวกันหรือต่างสาขา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ปัญหา และแนวทางการแก้ไขร่วมกัน การเข้าร่วมอบรมสัมมนา เข้าร่วมการอบรมหรือสัมมนาที่จัดโดยหน่วยงานต่างๆ เพื่อติดตามนวัตกรรมและเทคนิคการสอนใหม่ๆ การศึกษาต่อ เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มพูนความรู้เฉพาะด้าน หรือเพื่อขยายขอบเขตความเชี่ยวชาญของตนเอง การพัฒนาตนเองจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นหน้าที่สำคัญของครูมืออาชีพ เพราะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน และความสำเร็จในการพัฒนาประเทศครับ เพื่อให้การพัฒนาตนเองสัมฤทธิ์ผล ครูยุคใหม่ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ควรนำแนวทางปฏิบัติที่ดี มาปรับใช้และแบ่งปันในชุมชนวิชาชีพ ซึ่งในเอกสารนี้ได้ยกตัวอย่างที่สำคัญไว้สองส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ครับ หนึ่ง การพัฒนาตนเองด้วยแผนพัฒนารายบุคคล ไอ ดี พี คือแผนที่นำทางในการพัฒนาวิชาชีพของครูแต่ละคน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ตนเองด้วย เอส ดับเบิลยู โอ ที จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค เพื่อระบุว่าเราต้องการพัฒนาด้านใด จากนั้นจึงตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดกิจกรรมพัฒนา เช่น การอบรม การอ่านหนังสือ การสังเกตการสอนเพื่อนครู และที่สำคัญคือต้องมีการประเมินผลเป็นระยะ การทำ ไอ ดี พี ช่วยให้ครูมีทิศทางในการพัฒนาที่ชัดเจน เพิ่มความรับผิดชอบในตนเอง และสามารถวัดผลการพัฒนาได้อย่างเป็นรูปธรรม สอง การจัดตั้งและเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี คือการรวมกลุ่มกันของครูผู้สอนเพื่อร่วมกันเรียนรู้ และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กิจกรรมใน พี แอล ซี อาจรวมถึงการทำ Lesson Study การร่วมกันออกแบบสอน สังเกตการสอน และสะท้อนผล การ Co-teaching การสอนร่วมกัน การวิเคราะห์ข้อสอบ หรือการแลกเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่ๆ พี แอล ซี ช่วยให้ครูได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของเพื่อนร่วมงาน ได้รับคำแนะนำและกำลังใจจากเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทำให้สามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น และพัฒนาเทคนิคการสอนใหม่ๆ ได้อย่างยั่งยืน จะเห็นได้ว่าการเป็นครูมืออาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เพียงการสอนตามตำรา หรือการทำหน้าที่แค่ในห้องเรียนอีกต่อไป แต่คือการทำความเข้าใจบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไป พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต และนำแนวปฏิบัติที่ดี เช่น ไอ ดี พี และ พี แอล ซี มาปรับใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างแท้จริง และเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนของเราสำหรับโลกแห่งอนาคต หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และจุดประกายให้คุณครูทุกท่านได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ หากมีข้อสงสัย ข้อเสนอแนะ หรือประสบการณ์ดีๆ ที่อยากแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ